สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนี่อะไร ก็เราก็จะเข้าไปข้างในกัน
เข้าไปข้างในนี่
ใช่
ขี่จักรยาน
นี่ก็เป็นบรรยากาศนี่นะ
ใส่แว่นตาด้วย
ว้าว
เอาคาดผมเอาแว่นตาคาดผม
นี่เลยสวย สวยมากทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ ก็
ถ่ายย้อนแสงเห็นไหมค่ะแสง
ก็ตรงนี้ก็เป็น นี่นะทุกคน วัด หินแท่นลำผาชีนะทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้ คือว่าจัดดอกไม้สวยมากนะทุกคน ก็บรรยากาศก็สวยมาก นี่ วัดหินแท่นลำผาชี นี่ก็ ดูเอาเลย นี่เต่าด้วย
เอาเลี้ยนมอง
ถ่ายรูปให้เรื่อย มือกล้องจำเป็น มือกล้อง ยิ้มหน่อยค่ะนี่ ก็บรรยากาศด้านใน เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนพาไปชมบรรยากาศด้านในนะทุกคนโอเค ก่อนที่จะชมคลิปก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วก็ กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับไป let's go ตามไปเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนเข้าไปข้างในนะนี่บรรยากาศก็ นี่ มี เมกาลเกตหรืออะไรไม่รู้ มีเมกาลเกตด้วย ไป เดี๋ยวเราตามไปเลยไปทุกคน
อยากใช้
ใช่ เดี๋ยวก็จะ ตามไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศด้านในว่าจะสวยขนาดไหนนะ นี่บรรยากาศนี่ด้านหลังผม ก็ประมาณนี้ สวยมาก เป็นวัดรามผาชีนะหลังจากที่ผมไม่ได้มานานนะทุกคน ผมก็ไม่ได้มา หลายปีแล้ว เป็นปีแล้ว ก็คือมีโอกาสได้ผ่านมา แต่ว่า ไม่เคยได้ นานๆโอ้เป็นปีแล้วไม่ได้เข้าไป ก็นี่ ก็จะพาทุกคนไป บายกล้องเอาเลยบายกล้องกัน นี่เราเข้าไป แล้วเราก็จะเข้าไปดูข้างในว่าจะสวยขนาดไหนนะทุกคน ก็บรรยากาศนี่ก็เป็นซุ้ม
เอาลิ้นยืน
เป็นซุ้มประตูนะทุกคนนี่เห็นไหมประตู
แล้วก็เชิญเจริญศรัทธาทุกท่านเลยคุณโยม
ก็เป็นแล้วเราก็จะเข้าไปข้างในนี่แหละทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้ สวยมากนะทุกคน เป็นวัด ถิ่นกาขาวนะ นี่ผมก็จะถ่าย รูปให้
ถ่ายมาเลยเดี๋ยวปรับเอง
ปิดทองหลวงพ่อรวยถาวร
กล้องฉันอะเอากล้องฉันอะ
ได้
ด้านบนอุโบสถ
รูปคน
โอเคเดี๋ยวเราตามไปต่อนะทุกคนมา
กระเป๋าแก้ว สู้นะ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยทุกคนไป เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปข้างในดู
ใครจะมา
นี่ก็บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้นะทุกคน
ตามอลิมานี่พ่อไปดูนู่นดิ
สวยมาก ใช่เราพาอลินจะตามอลินไปเลยทุกคนไป
เช่นเชิญเลย ทางอุโบสถก็เปิดให้เข้าชม
นี่
สักการะไหว้พระประธาน
คือใหญ่มากคุณ
ด้านในอุโบสถกระเป๋าแก้วร้อยล้าน
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ร้าน
ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ก่อนให้ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ ตรงนั้นไม่ต้องใส่ขึ้นไปไป โอเค แล้วก็ถอดรองเท้าเป็นที่เรียบร้อย
ด้านในพระ
ตามอลิมานี่ค่ะ
กระเป๋าแก้วร้อยล้าน
เปล่าตามอลินไปเลยใช่ไหม
ด้านล่างนี้กองอำนวยการประชาสัมพั
โอเค
ไปตรงนั้น
นธ์คุณยอมบอกประชา
ครับโทษนะครับ
แล้วขวา
ชน
จ้า ใส่รองเท้าขึ้นมาได้เลย
รออ๋อไม่เป็นไรครับ
ตรงนู้น
นี่ ก็บรรยากาศด้านในก็ประมาณนี้นะทุกคน ว้าวใหญ่โต ใหญ่โตมาก นี่
เห็นนี่มันสวยอ่ะ
สวยมากใหญ่โตมโหฬารมาก
โบราณคดี
เอาช่อดอกไม้ธูปเทียนก่อน
ค่ะ
นี่
พ่อ
โอเคแล้วเราก็จะทำบุญก่อนนะทุกคน
พ่อ ฝากอันนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เอามาทำไม
อยากเอามา
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ฝากไว้หน่อย
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
โอเค เราก็จะเอาดอกไม้ธูปเทียนไป
แม่
ไหว้พระนะทุกคน
ฝากเอาด้วย
นี่
แม่เอาดอกไม้
อ๋อนี่คือเป็นรูปเหรียญนะทุกคนนะวัดลำภาชีนะทุกคน ใครที่มาก็สามารถมาเช่าบูชาได้
เอาไหนก็เอา
เป็นเนื้อ ทองแดงรมดำนะชุดทอง ลงยานะ399 บาทนะทุกคน ก็สวยมาก ทำออกมาสวยมาก
เอาเธอจะจับเอากลางนะเอากลางออลินก็ได้
ไปด้วยกันแล้วไป เราก็จะไปทำบุญ กันนะคือใหญ่มากทุกคน ใหญ่มากนี่ คือใหญ่มากนี่ ตอนนี้เราก็เข้าไปทำบุญนะทุกคนแล้วก็จะเดินไปดูรอบๆนะทุกคนผมก็ใช้เสียงดังไม่ได้นะครับ พยายามจะไม่ เสียงดังนะครับเพราะว่าจะรบกวนคนอื่นเขานะทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดู บรรยากาศโดยรอบรอบๆข้างหลังผมนะเดี๋ยวจะไปดูว่าพระจะสวยหรือเปล่าไปเดี๋ยวตามไปดูข้างในนี่เดี๋ยวผมพาทุกคนเดินรอบๆดูนะทุกคนนะไปตามไปเลย
ไว้นะพอ ถ่ายรูปไปหน่อย
อะไรไปติดอันนี้
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไว้ดีๆเดี๋ยวค่อยแปะ
มาติดแผ่นทอง
ติดแผ่นทองไป มาแปะแผ่นทอง
ข้างล่าง
แต่ไม่ได้ก็แตะหน้าตัวเอง
เออแปะนั่นมันจะแปะตรงนั้นแหละ
แต่หน้าผากตัวเอง
มาออกมาแล้ว
ไป
เดี๋ยวเดินรอบๆดู เดินรอบๆดูก่อน โอเคเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินดูรอบๆนะครับ
เปิด
นี่เดินรอบตรงนี้ไง เราก็พาทุกคน
เดินตามมาเลยเนี่ย
ไปชมบรรยากาศ
ตามออริเลยนี่ค่ะ
ก็บรรยากาศสวยมากทุกคน นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ คือสวยมากนะทุกคนผมจะให้ทุกคนดู นี่ สวยมาก
แสงสี
ใหญ่โตมาก ไปเดี๋ยวตามมารินไปเลยค่ะ นี่ ข้างในก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะออกไปชมบรรยากาศด้านนอกกันนะทุกคนว่า บรรยากาศด้านนอกจะสวยขนาดไหนแต่ว่าแดดร้อนมากนะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราตามไปเลยเดี๋ยวผมก็จะ พาไปดูบรรยากาศด้านนอกกันตอนนี้ผมก็ได้ทำบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พาครอบครัวทำบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็วัดที่สวยมากนะทุกคนเป็นวัด ถิ่นกาขาวคือมีแต่สีขาวล้วนๆนะทุกคนไปเดี๋ยวเราตามไปเลย
มันเป็นโครงสีสวย
ฮะใช่อเลนเจอร์จะเอาไปจุดใช่ไหมคะ ใช
เจิดตรง่นู้นนะ
อันนี้เป็นการจุดเทียน
จุดไฟ พ่อจุดไฟให้หน่อย
ทำบุญ
พ่อจุดไฟให้หน่อย
จ้ะจุดไฟค่ะโอเค หนึ่ง
เดี๋ยวแม่ทำให้
นี่เป็นแบบจุด
อ่ะ
อลินอย่าเพิ่งลอยค่ะพ่อถ่ายรูปให้ค่ะ
อลิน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 ยืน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 
อลินยืนขึ้นค่ะ
ยืนค่ะยืนแล้วมองกว้างกับพ่อ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นี่ทุกคน
ลอยอลินลอยเลย
การจุดเทียนแล้วก็อธิษฐานนะทุกคนนะ ไหนของอลินสีไหน อย่าเป่าอย่าเป่าอย่าเป่าอย่า ไม่เขาไม่ให้เป่าค่ะปล่อยไว้นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ดับเอง
ภาพนิ่งให้
โอเค
นี่ไงของอารินี่
ไปแล้วก็ไปชมบรรยากาศด้านนอกกันนะทุกคนว่าจะสวยขนาดไหนแล้วก็ผมก็จะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศรอบๆนะทุกคนนี่ สวยมาก สวยมากนี่ แล้วก็จะไปดูบรรยากาศด้านนอกกันว่าจะสวยขนาดไหน ไปตามไปเลย ตอนนี้ผมก็ ออกมาข้างนอกไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
เลย
ใส่หมวก
ดูชื่อแม่
เข้าไปก็ผมถอดหมวกนะเข้าออกมาก็ใส่หมวก
แต่แม่ต้องดูชื่อตัวเอง
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ทำไม
คือบรรยากาศตอนนี้คือแดดร้อนมากครับทุกคน แดดร้อนมาก
จะล้มอ่ะ
แล้วผมก็จะพาทุกคน เดินชมบรรยากาศรอบๆกันนะทุกคน
ไหวหมู
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบรรยากาศโดยรอบจะสวยขนาดไหน ไปตามไปเลย
แต่ละที แม่ดู
ไม่อยู่ฝั่งนี้ดิ
แม่อย่าเป็นพ่อ
ไม่อย่าจับมันจะนี่ อยู่ฝั่งโน้นไปอยู่กับแม่โน่นมันจะได้เห็น สวยมาก ใช่
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ เราตามออลินไปเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ เวลาก็ เที่ยงครึ่งนะ โอเคทุกคนก็บรรยากาศก็ ร้อนมากทุกคน บรรยากาศก็ร้อนมากแล้วผมก็จะพาทุกคนมา ชมบรรยากาศโดยรอบนี่
ร้อนแต่ว่าลมเย็นนะ
อันนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม ท้าวเวสสุวรรณ สวยมาก เลยครับ
ไม่ ทำให้
ได้แล้วไอ้นี่
ทำการ ถอนหรือว่าขอ
ผูกผ้าแดง
อนุญาตใดๆก็ไม่ห้ามไม่มีการเปลี่ยนแปลง และถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเลยทีเดียวโยมใน
ตอนนี้เราก็ผูกผ้าแดงให้
โบสถ์ นะ
ท้าวเวสสุวรรณเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ชาวบ้านได้ทำอะไรได้
สวยมาก
ภาพยนตร์
ตอนนี้เราก็จะ
ข้างในอุโบสถก็ยังไม่ถ่ายรูปนะโยม
โอเค
แต่ว่าขอความกรุณาเล็กน้อยถึงวาจานะ
เดินไปนู่นไป
ได้กล่าวถ่ายรูป
ก็ บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่ โอเคเราก็จะ
ประเพณี
ได้เดินทางกลับแล้วใช่ไหมอลิน มาเดี๋ยวให้อลินปิดคลิปให้ดู โอเคถ้า
รักษา
เอาพูดสิ
ธรรมเนียม
ถ้า
รักษาความเรียบร้อย
ใครชอบ
ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามโอเอพาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะไป บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนี่สวยมาก
ครับ
นี่
ความเหมาะสมนะโยม
ไป